ฉันมีดีเพราะถูกด่าน่าหัวไหม ยิ่งดีใจเพราะถูกด่า ดูน่าหัว ใครจะด่าสักเท่าไรไม่เคยกลัว เรื่องจะชั่วอย่างเขาด่านั่นอย่าเกรง ใครมีดีคนก็คิดริษยาหาแง่ด่ากันขโมงล้วนโชงเชง เมื่อยปากข้าวปากก็มุบหุบปากเอง ยิ่งคลื่นเครงคือฉันท้าให้ด่าฟรี ฉันเป็นคนได้ดี เพราะคำด่า กลายเป็นคนนำมา ซึ่งศักดิ์ศรี ค่าเท่าไร ก็ไม่เห็นจริงสักทีด่าเท่าไรด่าเท่าไร ก็ไม่เห็นจริงสักที เลยได้ดีเพราะถูกด่า หน้าหัวครัน